สวัสดีครับทุกคนครับ เช้าวันนี้มากูลอบอีกแล้วนะครับ บรรยากาศเช้าๆครับ ดวงอาทิตย์ยังไม่โผล่นะครับ หลังจากที่โทรศัพท์จมน้ำไปประมาณ 3-4 วันครับ ไม่ได้ลงคลิป น้องเจมไปโน่นแล้วนะครับ ลูกเขาบอกเข้าหลายตัวนะครับของเขา น้ำลดครับ ฝนไม่ตกเขาปล่อยน้ำอีกแล้ว มาดูของผมมั่งอยู่ใกล้ๆเนี่ย น้ำแห้งนะครับ เนี่ยรอบแทบจะอยู่บนบกแล้วนะครับ น้องเจมแอบดูเมื่อกี้บอกมีตัวนะครับ ก็เลยลองถ่าย ดูหน่อย ลอง อ้าว 3 ตัวงามๆครับ ได้อยู่ น้ำแห้งแต่ก็ยังมีผลงานครับ ลูกที่2ครับ มีหลังเปิด มี2ตัว สวยๆอยู่ครับ ไปลูกที่3กันครับ นี่เป็นรอบลูกใหญ่นะครับ หลังเปิดเปิด มาลุ้นกัน มีตัวนะครับ แต่ไม่รู้จะมีกี่ตัว เนี่ยมีคายลูกปลา ว้าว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  โอ้ สวยงามครับลูกนี้ 4ครับ สวยๆเลย ชื่นใจ <laughs> ไปตู้ลูกต่อไปครับ ดักคู่กันเลยนะครับ มาลุ้นมาลุ้น หลังเปิดๆนี่มีลุ้นครับ อ๋อ สองตัว สวยๆเลย นี่ครับปลาเข้ารอบต้องหัวถลอกนะครับ ไม่ใช่ว่าปลาขังนานนะครับ <laughs> ปลาเข้ารอบ บางคนบอกโอ้ยขังจนหัวถลอกไม่ใช่นะครับ กระโดดชนรอบ ไปกันต่อครับ นี่ก็ดักเผื่อน้ำนะครับ อ้าว แดดร้อน เรียบร้อย นี่เหลือไหม พอฝนไม่ตกก็แดดร้อนครับ อ้าวยังอยู่ครับอุ้ย อุ้ย ดูครับทุกคนครับ เห็นกันชัดๆเลยนะครับ เสียชีวิตไปหนึ่งนะครับ รอดห้า โอ้สวยงามครับ นะดูกันต่อครับ มีตูดเปิดๆหน่อยๆนะครับ มีไหม โอ้ตัว ตูดเปิดหน่อยๆก็ตัวหน่อยๆเหมือนกัน ได้อยู่3 ขีดครับ ไปต่อครับมีตรงนี้2ลูกใกล้ๆกันนะครับหัวตอนั้นลูก โอ้อันนี้แหละเปิดเยอะนะครับ มีอะไรมั่ง โอ้ กี่ตัวเนี่ย 4ครับแต่ไซส์มินิ 4-5 ตัวครับข้างหน้า2 มีเอาได้อยู่2ตัว3ตัวนะครับ3ตัวต้องปล่อย2ตัว อ่ะเดี๋ยวไปดูลูกนั้นกัน ลูกนี้แรมน้ำแห้งเยอะครับ แรมไม่มีหลังเหลืองไม่เปิดเลยอ่ะ ไม่มีปลาซะมั้งเนี่ย อ้าว เป็นอีกประเภทหนึ่งไปเลยครับ ปลาสลิด ปลากลับ สลิดตัวสวยอยู่นะครับ อ่ะ ไปกันต่อครับ น้ำกระเพื่อมกระเพื่อมอยู่นะครับในรอบ เมื่อกี้ยัง จ๋องแจ๋งจ๋องแจ๋งอยู่เลย โอ้ยตัว ปลาน้ำลดครับไซส์ก็โหลดลง โอ้ ก็ต้องขืนๆเอาไปครับไซส์นี้ ถ้าปล่อยเดี๋ยวไม่ได้ปลา ไปกันต่อครับ มีไม่มีไม่มี มีชนมีชน มีรอยกระทุ้งอยู่ ลุ้นลุ้นลุ้น โอ้ ตั้งตัวนึงไง ขยายหน่อย แลใหญ่ขึ้นมาหน่อย <laughs> ดูลูกนี้ต่อครับน้ำตื้นจัดเลยนะครับ เนี่ยมาทางนี้ไม่โดนขโมยนะครับ คนเราฝั่งโน้นโดนหมดรอบเกาะ มาทางนี้รอดนะครับ เนี่ยครับ ดูครับท่านผู้ชมครับ นี่แค่2ลูกนะครับตรงเนี้ย ที่รอดเนี่ย โอ้ แล้วรอบเกาะนู้นตั้งแต่โน่นมาเลยครับ ยังไม่ได้ก็ต้องมีเป็น10 โลนะครับ แล้ววันนี้ผมเว้น2 วันด้วย ก็กะว่าวันนี้ตั้งใจมาก็ รอบนี้ก็น่าจะ2 กระสอบครับเอามา2 กระสอบได้ใส่หน่อยเดียวเองครับ เอา ไปกันต่อครับ ดูกันต่อครับอันนี้รอบลูกใหญ่นะครับ ดักเผื่อน้ำขึ้นน้ำดันลง มีตัวนะครับ อ๋อ ได้ไซมาตัว ที่ป๊อกตวง ไปต่อครับ ตูดเปิดๆอยู่นะครับ มีให้ลุ้นอยู่ มีไหมอ้าวมีดิ สองตัว
เอาไปหางตัวเยอะ หางตัวเยอะ
สวยๆอยู่ครับ อ่ะ ตรงนี้มีสองลูกนะครับ วันนั้นมาดักก็เจอช้างอยู่หลายตัวอยู่ข้างในเนี่ยครับ ไปดูกันน้ำแห้งลงเยอะมีตัวไหม เอ้ยมีหลังเปียกๆครับ กระทุ้งกระทุ้ง สามครับ แต่มีโตเท่าไหร่นะครับ ลูกที่สองนะครับ ลูกเมื่อกี้นี่ เคยมีเป็นไฮไลท์นะครับลูกที่กู้มาเมื่อกี้ เหมือนหลังเปียกๆเหมือนกันนะครับเนี่ย ขนาดน้ำตื้นนะครับ มีคุณเต่าด้วย พอน้ำแห้งลงไอช่อนนี่จะ เป็นไซส์เล็กลงแล้วนะครับ ไม่เหมือนช่วงน้ำขึ้นน้ำขึ้นนี่โอ้มีแต่ตัวสวย อ่ะมาดูรอบปลายกลับกันบ้างนะครับ ดักปลายกลับไว้ เงียบจังเงียบจัง เฮ้ยเยอะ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  ไม่ใช่กลับแล้วไม่ใช่กลับแล้ว โอ้โห อะไรเนี่ย ไอ้กลับไปไหนหมดนะ โอ้ โอ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไอช่อนเจ็ดตัวนะครับ เจ็ดตัว แปดตัวนะครับ ไอช่อนแปด ที่เหลือเป็นสลิดมั่ง ไอ้กับมั่ง โอ้ สวยงามเลยครับ
เดี๋ยวมาดูกันต่อลูกต่อไปครับ เอา เอา
ไม่ใช่ปลาเลี้ยงนะครับ
โอ้ย
นี่ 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 นี่
โอ้ย โอ้ย
มาดูกัน
โอ้โห โอ้ย โอ้ย
ยะ
กี่ตัวน่ะ กี่ตัวน่ะ เออ เออ
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
มีแต่ตัวใหญ่ๆ โอ้ย
โอ้ย สวยงามครับ
มาครับ ลูกต่อไปครับ
เนี่ย สองลูกนะครับ
สองลูก
สองลูก ลุ้นลุ้น
อุ้ย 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 โดด โดด เออ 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 โอ้ย ตัวใหญ่ๆ เลย สารพัดปลา
สวยครับ
มาดูกันลูกต่อไปครับ เราอยู่นี่ มีตัวไหมเนี่ย
ไม่เลย ไม่มีกระดึงกระดังเลยอ่ะ
หญ้าไม่กระเด็นเลย
มี มี มี
โอ้ย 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 ตัวเบ้อเร่อเท่อ
โอ้ อ่ะ ดูลูกข้างคลองนะครับ อ๋อ นอนในรอบ ดู เอาขึ้นมาลุ้นเลยดีกว่า งามเลยครับ ไปขยายไว้ อ๋อสวยๆเลยครับ ไปครับ กูรอบปลานิลกันสักสองลูกครับ อยู่นี่ลูกนะครับ มีเปล่า
มี
ไม้เขย่าใหญ่งั้นนะ
อยากดูไงว่ามีหรือเปล่า
ยังไงยังไง อุ้ยมี ปลาอะไรเน่าวะน่ะ อุ้ย อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยบ้าไปแล้ว
น้ำตื้นนิดเดียว
โอ้โห ลองนึกเอาครับพี่น้องเมื่อกี้มีคนกู้ให้ลูกหนึ่งนะครับรอบปลานิล มีคนใจดีกู้ให้ไปลูก โห
ลูกนั้นลูกใหญ่ด้วย
ลูกใหญ่ด้วยนะครับลูกนั้นน่ะไฮไลท์เลย เทเอาปลาแล้วเห็นแต่เรือวิ่งไวๆครับไม่ทันละ โอ้สวยๆเลยครับ ไปดูอีกลูกครับ ลูกนี้เป็นลูกใหญ่ กว่าลูกที่แล้วนะครับแต่ดัดตื้นกว่า ก็เลยจะเอาลูกนี้มาเปลี่ยนครับ
โอ้ยรอบสั่นเลยอะ รอบสั่นเลย
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
รอบสั่นเลย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
อุ้ย
โอ้
อุ้ย
ย โอ้ ยกขึ้นกัน
โอ้สวยงามครับสวยงาม โอ้เดี๋ยวดูใกล้ๆเลยครับ
โอ้ยเต็มรอบ
โอ้ เป็น10 โลครับ อ๋อ ไป ลูกต่อไปครับลูกรอบปลานิล อือฮึฮึ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เต็มรอบ
อุ้ยอุ้ย
โอ้โห
โอ้โอ้ย อุ้ยไซส์ อุ้ยโลฟาโลฟา
โลฝ่าทั้งนั้นเลย
โอ้ โอ้สวยงามครับ โอ้แต่ละตัว big big เลยครับ
บิ๊กบิ๊กนั้นเลยอะ ม่วงม่วงเลยอะ
ฮะ
โอ้ตัวเบลอสองตัวโล
สรุปผลงานรวมครับวันนี้ปานิน
สองตัวโลเลยนะ
ไหนดูไปกลับให้กลับยายอวดไหน
ตัวเบลอเลยน่ะ
แม่นเล็กเลย
โอ
นี่ตัวนี้ตัวนี้เอาตัวนี้เนี่ยตัวนี้
้ย ดูครับ เทียบใกล้ๆหน่อยเทียบใกล้ๆหน่อยโอ้ใหญ่กว่าแว่น
ใหญ่กว่าแว่นนะ
เป็นไง
สองตัวโล น่าจะสองตัวโลเจมลองไปชั่งนี้เจม ลองไปชั่งนี่โล เอาดิสองตัว
ลองดูเอากลับไปชั่งดู
มันจะดิ้นนะเจมเอามาชั่งนี่สองตัวสองตัวใหญ่
เอาตัวใหญ่สองตัวลองดู
อันนี้สองตัวคู่
เนี่ยปลาช่อนทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยเลี้ยงกันอยู่เนี่ย
อันนี้จะเอาทิ้งยังไงเนี่ย ฮะ
สองตัว9 ขีด บ้าไปแล้ว
ตัวโลเลยเขาไม่ขายนะเขาไม่ให้เรานะ
อ่ะ ปลาช่อนเขาไม่ให้หรอกเขาจะไปอวดเมียเขา
เราไม่อวด
เอ๊ะย่อมย่อมกว่านี้เยอะเยอะ
5 โลแล้ว
ของหนูก็45
ปลาช่อนอ่ะ
ของพี่โก25ของเจม15
อืม 3
3
40 40พอดี
40 โลพอดี
ปลาช่อนนะครับ ไหนไหนแหวกแหวกให้ดูมั้งไง
ไปส่งตลาดไหม
เอาแยะส่งตลาดอีกแล้ว
เยอะ
ก็เยอะอยู่นะ เพียบเลย
เออ